หน่อยลูกค้าไปจัดที่อื่นมาแล้ว ตอนไปเขาบอกว่าได้ได้ได้ แต่พอมันจัดไม่ได้เนี่ยลูกค้าจะติดปัญหาอะไรไหมครับ
ตอนไปบอกได้ได้ได้แต่พอไปจัดมาแล้วเนี่ยไม่ได้ลูกค้าติดอะไรไหม
ได้หมด ใช่
ติด แท็กซิ่งค่ะลูกค้าติดแน่นอนที่เจอกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติถ้าไปจัดมาแล้วมันไม่ผ่านอ่ะมันก็แก้ไม่ได้ก็ติดแท็กซิ่งแต่ต้องบอกก่อนว่าคำถามไอ้ติดแท็กซิ่งอ่ะไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ว่าอีตอนจะไปที่บอกได้ได้ได้เนี่ยแล้วมันจัดไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ คือลูกค้าพี่หน่อยก็มี เอกสารส่งให้ดูหมดแล้วนะคะอายุ 23 ปีอันนี้เล่าให้ฟังเอกสารส่งให้เซลล์ดูหมดเซลล์บอกจัดได้รับเงินเดือนเข้าบัญชีมีประกันสังคมอย่างเงี้ยยังไงก็ผ่านแน่นอนมาเลยหนูทำได้ ลูกค้าพอเซลล์บอกได้ก็ยื่นเลยยื่นเอกสารทั้งที่ส่งไปแล้วเรียบร้อยไปยื่นเอกสารถึงที่โชว์รูม เสร็จปุ๊บเรียบร้อย2 วันเซลล์โทรมาแจ้ง น้องๆเคสไม่ผ่านนะคะลูกค้าก็งงอ้าวไม่ผ่านได้ยังไงพี่ไหนบอกผ่านผ่านผ่าน พอดีไฟแนนซ์ติงมาว่าอายุน้อยเกินไป คำถามคือตอนคุณส่งงานลูกค้าคุณไม่ดูหรอว่าลูกค้าอายุเท่าไหร่คุณไม่รู้หรอว่าลูกค้าเนี่ยทำมาหากินอะไรทำไมเวลาตอนจะไปบอกได้แต่พอส่งเสร็จปุ๊บติดนู่นติดนี่ติดนั่นแล้วคุณเป็นเซลล์คุณจะไม่รู้ได้ยังไงว่าเคสลูกค้าจะอายุน้อยมากน้อยเท่าไหร่หลอกให้เขาเข้าไปแล้วก็ไปติดแท็กซิ่งและลูกค้าก็ไปที่ไหนไม่ได้ ซึ่งพี่หน่อยมองว่าแบบนี้เซลล์ขาดประสบการณ์หรือเอาแต่ได้อย่างเดียวคุณคำนวณเคสลูกค้าก่อนว่าเคสแบบนี้มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ปรึกษาไฟแนนซ์ก่อน อย่าซี้ซั้วทำไม่ใช่ได้หมดทุกอย่างบางทีไฟแนนซ์บอกไม่ได้หรอกแต่เซลล์บอกลองดูพี่ส่งดูพี่สุดท้ายมันไปไม่ได้ลูกค้าติดแท็กตัวลูกค้าเองอ่ะไม่ได้ผิดนะพี่หน่อยบอกก่อนเพราะลูกค้าไม่มีความรู้เซลล์บอกได้อ่ะลูกค้าก็ต้องไปถ้าเซลล์บอกไม่ได้ลูกค้าจะไปทำไมใช่ไหมแต่อย่างของพรทิพย์ออโต้คาร์เนี่ยเคสไหนทำได้เราก็บอกว่าได้เคสไหนทำไม่ได้เราก็ยอมรับกับลูกค้าตรงๆว่าพี่มันไม่ได้จริงๆมันเกิดจากอะไร1 2 3 4แจ้งลูกค้าตรงๆแต่จะไม่มีการหลอกลูกค้าเข้ามาจัดไฟแนนซ์ก่อนไม่เอาค่ะลูกค้าเราไม่ทำร้ายกันแบบนั้นเพราะเราเชื่อว่าเราค้าขายด้วยความตรงไปตรงมาชัดเจนดาวเท่าไหร่เราแจ้งตรงๆคุณจะได้ไม่เสียเวลาและคุณมาคุณก็จะได้รถแบบที่คุณต้องการจริงๆเพราะฉะนั้นจะซื้อรถหนึ่งคันเลือกคนขายดีๆนะคะดูประสบการณ์ดูรีวิวอย่าดูรีวิวอย่างเดียวด้วยดูว่าเขามีความชำนาญกับเคสมากพอหรือเปล่าพี่น้องเพื่อนบ้านอยากจะออกรถตอนนี้หลั่งไหลเข้ามาเยอะมากใครที่สนใจโทรมาหาพี่หน่อยนะคะย้ำตอนนี้ซื้อคนเดียวไม่มีคนค้ำส่วนคนไทยกลัวจะติดแท็กซิ่งลองโทรเช็คพี่หน่อยดูก่อนทำได้เราลุยคุยเต็มที่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ